เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีที่เราจะ config ตัว password ของการเข้าถึงผ่านคอนโซลก่อนละกัน เราก็จะมีตัวคำสั่งนี้นะคะ คือไปที่ config global เนาะทีนี้ก็เข้ามาอยู่ในโหมด config global แล้วนะแล้วเราจะไปที่ line console นะคะ line ตัวนี้คือเป็น interface แบบ line นะคะ ก็จะมีตัวอะไรบ้าง มันก็จะมี console มี TTY มี VT นะคะ VT คือ virtual terminal เป็นการรีโมทมาจากข้างนอก คอนโซลก็เป็นการเข้าถึงแบบ Hardware ที่เราเอาสายจิ้มนั่นแหละ ก็เป็นคอนโซลใช่ไหมเราจะตั้งรหัสที่คอนโซลแล้วใช้ตัว question mark ถามมันนะคะ ก็จะเห็นว่าพอร์ตที่มัน allow เนี่ย ก็จะมีแค่0ถึง0นะคะ ก็ใส่เลข0ไป แล้วก็บอกว่า password ชื่อว่า console แล้วกัน console cisco แบบนี้เราก็ตั้ง password ละ แล้วก็พิมพ์ command ว่า login จากนั้นกด exit นี่เรียบร้อยละ ไปดูว่ามันใช้ได้จริงไหม เราก็ลอง exit ออกไปให้หมด ลองเข้ามาใหม่ เราจะลอง terminal เข้ามาใหม่นะคะ สมมติว่าใช้ PuTTY นะคะ เข้าคอนโซลเข้ามา นี่ไง มันถาม password ละ เราก็ต้องพิมพ์ password ไปว่า เมื่อกี้เราตั้งไว้ว่าอะไร เมื่อกี้เราตั้งไว้ว่า console cisco ใช่ไหมอ่ะ พิมพ์ไป มันก็จะเข้ามาได้ละ